ชแวบ เดี๋ยววันนี้จะมาลองแต่งเพลงดูนะฮะ เห็นเพื่อนนบทำแล้วเอ้ยมันมัน work นะฮะเขากำลังสร้างช่องอาแต่งเพลงใน YouTube อยู่นะฮะ ก็ทำออกมาหลายเพลงเลย ส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ชอบฟังเพลง เป็นคนที่ชอบเขียนกลอนอยู่แล้วนะฮะ ตั้งแต่สมัยเด็กๆนะฮะ วันนี้ก็เลยจะมาลองแต่งเพลงครั้งแรกดูนะฮะ คือตอนนี้ผมคิดว่าคนที่มีไอเดียในเรื่องของอาการทำเพลง ผมว่ามันมันทำเพลงได้ง่ายขึ้น เพราะว่ามันมีโปรแกรม เอ ไอ มาช่วยเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นการใส่ดนตรีนะฮะ ใส่ เนื้อร้องเพิ่มเติมเข้าไปนะฮะ ใส่ซาวเสียงเข้าไป ผมว่ามันทำให้มือใหม่ๆนะฮะคนที่ไม่ต้องมีห้องอัด ไม่ต้องมีความสามารถหรือทักษะอะไรนะฮะ สามารถใช้เครื่องมือพวกนี้นะฮะในการทำเพลงให้สำหรับตัวเองเนาะ แล้วก็แชร์สำหรับเพื่อนๆได้ฟังดูว่าเอ้ยเพลงของเราเนี่ยในไอเดียของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ให้ เอ ไอ เนี่ยช่วยตกแต่งนะฮะ ช่วยปรับปรุงในส่วนของเนื้อหาเข้าไปอีกนะฮะ เดี๋ยวลองดูเลยนะครับ โปรแกรมที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นโปรแกรม Suno เอ ไอ Music นะครับ ปึ๊บเข้ามาเมื่อกี้ผมใส่ข้อความไปแล้วนะฮะ แต่ใส่ไม่ค่อยเต็มประโยคสักเท่าไหร่นะฮะ ใส่ไปประมาณสักสี่บรรทัด เดี๋ยวจะลองพิมพ์ข้อความสดๆเพิ่มเข้าไปนะฮะ ว่าเนื้อเพลงจะออกมาเป็นยังไงบ้าง ใจจริงนี่คืออยากจะแต่งลูกทุ่งนะฮะ แต่ไม่รู้ไงว่าไอ้แต่งลูกทุ่งมันมันใช้โปรแกรมอะไรนะฮะ อันนี้ก็พี่เขาส่งมาให้โปรแกรมนี้นะ เราก็เออทดลองไปเลยนะฮะว่าจะเป็นยังไง โอเค เริ่มเลยนะฮะ ก็พิมพ์ประโยคเข้าไปเลยฮะ อันนี้คือประโยคที่ผมพิมพ์เมื่อสักครู่นะฮะ เดี๋ยวผมก็จะเพิ่มประโยคเข้าไปอีกนะฮะ ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับ <coughs> ก็ แต่งเพลงเกี่ยวกับความรักนี่น่าจะง่ายสุดละนะฮะ ก็เมื่อครั้งก่อน พัน มันจะประโยคจะงงๆหน่อยนะฮะ เมื่อกี้มันไหลลื่นนะฮะ พอเอ่อ <coughs> มาทำวิดีโออย่างเงี้ย มันจะรู้สึกแบบตื้อๆเหมือนกันนะฮะ <coughs> มันก็จะต้องพูดถึงอดีตใช่ไหมฮะ แล้วก็ปัจจุบันนะฮะ แล้วก็ผู้ชายคนนี้เลยมาแต่งเพลง อ่า ประมาณนี้นะฮะ มันก็คือก็เมื่อก่อนนั่นแหละนะฮะ ก็เมื่อก่อนเราเคยรักกัน เคยผูกสัมพันธ์เนี่ยเป็นกรเลย ผูกสัมพันธ์เราสองอ่ะปัจจุบันเลยนะฮะในประโยคนี้แต่นี้เธอมีคนใหม่อ่ะแล้วกันมาครอบครอบยังไงครอบครองครอง <laughs> ผมว่าผมจะเขียนครอบครองผิดนะเนี่ย ภาษาไทยก็ไม่เก่ง ภาษาอังกฤษก็ไม่เก่งอีกต่างหากนะฮะ อ่ะ มันรอเรือนี่นะ โอ้ยเนาะฉันเลย อ้าว เขาได้แค่สองร้อยนะฮะ อืม เราเป็นแบบฟรีเนาะ มันก็เลยเป็นแบบแบบนี้นะฮะ ไม่เป็นไรนะฮะ ตามนี้ฮะ เขาให้ได้สองร้อยคำนะฮะ เราก็ใส่ไปแค่นี้ เสร็จแล้วเราก็ตืดเข้าไป <coughs> เดี๋ยวลองฟังดูนะฮะ อันนี้คือเราใส่เนื้อหาบางส่วนนะครับ แล้วก็ให้ เอ ไอ เนี่ยเขาทำดนตรีให้เรานะครับ ทำทำนองให้เราหมดทุกอย่างนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวลองฟังดูนะครับชื่อเพลงนี้ก็คือเพลงนี้แต่งให้เธออย่างนี้เลยนะฮะ
ฉันเขียนเพลงนี้จากใจให้เธอคนดีผมกุหลาบมาฉันรู้สึกแค่นี้เธอคือแรงบันดาลใจเปลี่ยนฉันในทันที
ยังไม่โอเค เขาก็จะมีให้เราเลือกนะครับ ไม่ใช่ว่า เขาก็จะมีให้เราเลือกนะครับว่าเราชอบทำนองแบบไหน นะฮะ แล้วก็เนื้อหาเพลงแบบใดบ้างเงี้ยนะฮะ นี่ฮะ เขาจะมีหลายเวอร์ชันให้เรานะ อันนี้เป็นเวอร์ชันที่สอง เดี๋ยวลองดูนะครับ
จะเขียนเพลงนี้จากใจ ให้เธอ คนดี คำพูดแล้ว นอกฉันรู้สึกอย่างนี้
ยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะฮะ
เพลงนี้แต่งให้เธอเพียงคนเดียว คำทุกคำเพียงเธอไม่ปล่อยเดียว ในคืนนี้ใจฉันไม่เคยเหงา เพราะมีเธอไม่คอยเป็นแสงแรง กอดเธอที่ทำให้ฉันเป็นแบบนี้ หัวใจเต้นรำจนตั้งจะให้ที อยากจะบอกคืนคำหนึ่งท้ายคัน เธอคือทุกอย่างในความทรงจำ เพียวนี้เป็นของเธอคนเดียว คำร้องลือลงตรงถึงใจกี่แวว ถ้าหัวใจเธอได้ยินเสียงฉัน ช่วยบอกที่ว่ายังรักกันไหม ขอโทษที่บางที่ฉันดูอื้อ ตามใจตัวเป็นเหมือนแม็กมือ แต่ทุกทุกครั้งที่ฉันมองเธอ รู้ไหมว่าเธอคือฝันที่เรามา บางครั้งฟังใจมันเต้นตุมตาม รู้ว่าเธอจะให้ยังได้ใจ แต่ยังยังได้แต่เธอยังอยู่ เป็นแรงใจเป็นความรักที่ไม่ราลา เหนื่อยยังไม่ดี มองแต่เธอคนเดียว คำร้องเดือลุนตรงถึงใจกี่เวอ ที่หัวใจเธอได้ยินเสียงฉัน ฉันรอกที่ว่ายังรักกันได้ไหม
โอ้ เจ๋งอ่ะ work เหมือนกันนะฮะ แต่เพื่อนน่าจะใช้โปรแกรมอื่น น่าจะไม่ใช่โปรแกรมนี้นะฮะเขาน่าจะใช้โปรแกรมที่ มืออาชีพกว่านี้ ก็โอเคนะฮะ work อยู่ โอเคครับ สวัสดีครับ